เหนียนเป็นสัตว์ประหลาด บริเวณหัวมีขนรุงรัง ลำตัวใหญ่กว่าสิงโตถึง2เท่า มีเขี้ยวที่ยาวและคม ดุร้ายเป็นอย่างมาก อาศัยอยู่ในทะเลลึกเป็นเวลายาวนาน ทุกปีพอถึงวันสิ้นปี ก็จะปีนขึ้นฝั่งมาอาละวาดทำร้ายผู้คนและสัตว์เลี้ยง เพื่อไล่ล่าจับกินเป็นอาหาร จนทำให้ผู้คนหวาดกลัวกันมาก สวรรค์จึงลงโทษเหนียน โดยคำสาปทำให้แข็งกลายเป็นหิน แต่ใน1ปี คำสาปนี้จะคลายลงในวันสิ้นปี ก่อนที่จะกลับมาแข็งเป็นหินใหม่อีกครั้ง เมื่อแสงอาทิตย์ของปีใหม่จีนส่องลงมา ดังนั้นทุกปีพอถึงวันสิ้นปี ผู้คนในหมู่บ้านบนภูเขา ต่างก็อุ้มลูกจูงหลานเข้าไปในหุบเขาลึก เพื่อซ่อนตัวไม่ให้ปีศาจเหนียนมาทำร้าย วันสิ้นปีในปีหนึ่ง คนในหมู่บ้านต่างก็กำลังพากันหอบลูกจูงหลานไปหลบภัยบนภูเขาเช่นเดิม กลับมีชายแก่ขอทานเคราสีขาวคนหนึ่งมาจากนอกหมู่บ้าน เดินทางเข้ามายังในหมู่บ้านนี้ ในขณะที่ทุกคนต่างตกอยู่ในภาวะรีบร้อนหวาดกลัว จึงไม่มีใครสนใจชายแก่ขอทานคนนี้ มีเพียงยายแก่คนหนึ่งพบเห็น แล้วให้อาหารชายแก่ พร้อมแนะนำให้รีบไปขึ้นเขา ซ่อนตัวจากปีศาจเหนียน แต่ชายแก่ผู้นั้นกลับไม่มีท่าทีสีหน้าเกรงกลัวอะไรเลย พร้อมกับกล่าวว่า หากแม้นว่าท่านให้ข้าพักที่นี่1คืน ข้าจะขับไล่ปีศาจเหนียนให้ท่าน ยายแก่มองเขาด้วยความสงสัย แต่ด้วยความเร่งรีบที่ต้องเดินทางขึ้นเขาไปหลบภัย ยายแก่จึงไม่มีทางเลือก และจำต้องทิ้งบ้านขึ้นเขาไปหลบภัย พอถึงเที่ยงคืน ปีศาจเหนียนก็ตรงดิ่งมายังหมู่บ้าน มันพบว่าบรรยากาศในหมู่บ้านไม่เหมือนกับทุกปี บ้านของยายแก่คนนั้นทางด้านตะวันออก บานประตูแปะกระดาษสีแดง ในบ้านจุดเทียนสว่างไสว ปีศาจเหนียนเริ่มตัวสั่นไปหมดทั้งร่าง พร้อมส่งเสียงร้องออกมา ปีศาจเหนียนหันไปจ้องเขม็งยังบ้านของยายแก่ชั่วครู่ ทันใดนั้นมันก็วิ่งเข้าไปอย่างบ้าคลั่ง พอเข้าไปใกล้ประตู ภายในบ้านก็มีเสียงประทัดดังขึ้นมา ทำให้ปีศาจเหนียนตัวสั่นเทาเพิ่มเป็นทวีคูณ และไม่กล้าเข้าไปใกล้อีก เช้าวันที่2ในวันปีใหม่ ผู้คนที่ไปหลบภัยกลับมาเห็นหมู่บ้านต่างก็ตกใจ ที่หมู่บ้านของตนกลับสงบสุข ไม่เหมือนทุกปีที่ปีศาจเหนียนเคยมาอาละวาด เวลานั้นยายแก่ก็รีบอธิบายกับพวกคนในหมู่บ้าน ว่านี่เป็นคำสัญญาของชายแก่ขอทาน ชาวบ้านสงสัยจึงมุ่งหน้าไปบ้านยายแก่ ก็พบกระดาษสีแดงที่แปะอยู่หน้าประตู ภายในสวนมีไม้ไผ่กองหนึ่งที่ยังเผาไหม้ไม่หมด และยังคงส่งเสียงระเบิดป๊อแป๊ะ และภายในบ้านยังมีเทียนสีแดงที่ยังคงมีแสงสว่างเหลืออยู่ ชาวบ้านต่างดีใจกันมาก และทำให้ชาวบ้านได้รู้ว่า ปีศาจเหนียนนั้นกลัวสีแดง แสงไฟ และเสียงประทัดที่สุด ตั้งแต่นั้นมาในคืนวันสิ้นปี ทุกบ้านก็จะแปะคำกระดาษสีแดง จุดประทัดเสียงดัง แต่ละบ้านจุดไฟสว่างไสว เพื่อกำจัดปีศาจร้ายเหนียน และเฝ้ารอเวลาให้แสงอาทิตย์ของวันปีใหม่ขึ้นอย่างสงบสุข แท้จริงแล้ว ชายแก่ขอทานคนนั้น คือเง็กเซียนฮ่องเต้ ที่แปลงกายลงมาเพื่อบอกวิธีการปราบปีศาจเหนียนให้กับชาวบ้านนั่นเอง จึงเป็นที่มาของตำนานที่ว่าทำไมวันตรุษจีน ผู้คนต่างต้องใส่เสื้อสีแดง ประดับโคมไฟสีแดง และจุดประทัดกัน